ค่ะ Isuzu MahanakornOMN สาขาอ้อมน้อยนะคะ วันนี้พบกับเซลบีมค่ะ วันนี้จะขออนุญาตแนะนำรุ่นหล่อสุดหล่อของเรานะคะ ก็คือตัว Ultimate นะคะ และตัว RS นะคะ จะมาแนะนำค่ะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ถ้าในส่วนของตัว RS ตัวนี้นะคะ รุ่นนี้จะมีแค่ 3 สีนะคะ ก็คือสีขาว สีเทานะคะ แล้วก็สีดำค่ะ Ultimate นะคะจะมีสีทั้งหมด 5 สีนะคะ มีสีแดงเพิ่มมาด้วยนะคะ จากสีที่เมื่อกี้บีมพูดไปนะคะ แล้วก็มีสีเทาดำอีกสีหนึ่งเพิ่มมานะคะ ก็คือจะมีทั้งหมด 5 สีอ่ะมาต่อกันเลยค่ะ ในเรื่องของกระจังหน้านะ ในเรื่องของกระจังหน้าตัวนี้ตัว RS จะมีตัวหนังสือ RS ให้รู้เลยนะคะ ว่าเป็นรุ่น RS นะคะ แล้วก็กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นสีดำล้วน ส่วนตัว Ultimate จะไม่ใช่คนละสีกันนะคะ โอเค และในส่วนของตัว RS เนี่ยค่ะ จะมีชุดแต่ง RS มาให้นะคะ รอบคันเลย ไม่ว่าจะเป็นคิ้วล้อนะคะ แล้วก็ชุดแต่ง RS แล้วก็ กระจกมองข้างเป็นสีดำรุ่นนี้นะคะล้อแม็กตัว RS เนี่ยค่ะจะเป็นแบบ 5 ก้านนะคะ ส่วนถ้าเป็นตัว Ultimate เนี่ยจะเป็น 6 ก้านนะคะ แล้วก็ RS จะเป็นล้อแม็กสีดำมีสีเขียวตัดมาให้ด้วยนะคะ บอกรู้ให้รู้เลยว่าเป็นรุ่น RS นะคะ โอเค ในส่วนของรุ่น RS เนี่ยตัวนี้จะมีกล้อง 360 องศามาให้แล้วนะคะ ส่วน Ultimate จะยังไม่มีนะคะ ลูกค้าอย่าเข้าใจผิด แต่พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ จะมีทั้ง 2 รุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น Ultimate และก็ตัว RS ด้วย ไปดูด้านหลังเลยค่ะ ด้านหลังตัวนี้นะคะ ลูกค้าหลายท่านก็อยากได้คาดเอวนะคะ ที่แต่งๆกันมาเมื่อก่อนเนาะตอนนี้ก็จะมีคาดเอวมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ชุดแต่ง RS นะคะ มารอบคันเลย ส่วน Ultimate ก็จะเป็นไฟคาดเอวเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดู Ultimate กันบ้างค่ะ ส่วน Ultimate ตัวนี้จะไม่มีตัวหนังสือด้านหลังให้รู้นะคะ แต่ที่เรารู้กันก็คือในเรื่องของออปชันที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัว Ultimate ล้อแม็กก็จะเป็นขนาดขอบ 20 เหมือนกับตัว RS เลยแต่คนละลายนะคะ โอเค นะ ตัวนี้นะคะ ระหว่างตัว Ultimate และตัว RS เราไปดูภายในกันเลยค่ะ ว่าต่างอะไรกันบ้าง ไป ตัว RS นะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดได้ด้วยด้ายเขียวนะคะ พร้อมอักษร RS โอเค รุ่นนี้จะเป็นไฟ Ambient Light นะคะ สีแดงนะคะ มี 2 ที่ประตูและก็คอนโซลด้านหน้านะคะ ส่วนตัว Ultimate เนี่ยค่ะ เบาะภายในจะเป็นสีน้ำตาล เดี๋ยวเราไปดู สีน้ำตาล ไฟ Ambient Light จะเป็นสีขาวนะคะ จะมี 2 ตำแหน่ง จะมีที่ประตูนะคะ ไม่มีคอนโซลด้านหน้านะคะ ในเรื่องของไฟ Ambient Light ค่ะ แล้วก็ ระบบ ADAS ในรุ่น RS และ Ultimate นะคะ จะมาทั้งหมด 17 ระบบ เพิ่มจากเดิมจาก 12 ระบบ เพิ่มมาอีก 5 ระบบนะคะ ทั้ง 2 รุ่นระบบ ADAS จะมีทั้งหมด 17 ระบบเท่ากันค่ะ ข้อแตกต่างในเรื่องของระบบความปลอดภัย ก็จะแตกต่างกันในเรื่องของ กล้อง 360 องศาที่ตัว Ultimate ยังไม่มีนะคะ ส่วนพวงมาลัยไฟฟ้าทั้ง 2 รุ่นนี้มีแล้วค่ะสำหรับใครที่อยากทดลองขับนะคะ สามารถเข้ามาได้ที่โชว์รูม Isuzu Mahanakorn สาขาอ้อมน้อยนะคะ ส่วนใครที่อยากรู้ข้อแตกต่างแบบ Exclusive แบบใกล้ชิดนะคะ ก็สามารถติดตามเพจ Isuzu Mahanakorn สาขาอ้อมน้อยได้ หรือติดตามจาก YouTube ได้นะคะ ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างได้เลยนะคะ และเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาตอบคำถามสำหรับลูกค้าที่อยากรู้สเปคแบบ Exclusive แบบคมลึกเข้าไปนะคะ ก็สามารถติดตามได้สำหรับวันนี้บีมขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ